ขาหน้า โอเค
เฮ้ย
ลาก่อนครับทุกคน
What is
โอเค
หนาวเหมือนจะหนาวปะ
อะไรนะ อะไรนะพี่
Get your healing item ready
ขอ
ผมปัก
ยินดีที่ได้ร่วมรบ
ฮิว อ้าว เดี๋ยวผมโฟกัสขาขวาแล้วกันขาขวาของมันนะก็คือฝั่งซ้ายจอเรา
เดี๋ยวพี่ เอาหัวก่อนแล้วกันนะ
ผมตีหัวไม่ถึงอะ
ผม เอาปีกแล้วกันนะ
เว้ยเรามาข้างล่างแล้วปะ เอา
ไม่มันจะเริ่มที่ชั้นบนเสมอพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งลงนะ
見失うなよ。
ขอกรินก่อน
Easy Dust of Light คอนโคตรเท่เลยว่ะ
โอเคพร้อมแล้ว
Let's go
โอ้ย
กินข้าวยังวะ
ไปเว้ย
บรรเลงเพลงเหรอ
ลำบง
Let's go
ลำโพง
รอบนี้คุณโดนกูแน่
คุณไม่รอดแน่กำลังจะคำรามอีกรอบ
อย่า เราเน้นไปที่หัวถูกต้องใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ เปิดแผลก่อนได้จะดีครับ เปิดแผลหมด
นี่ไง
เออ มีได้แผล
ใครเปิดแผลกันแน่นะ เปิดแผลที่หัวแล้ว เอาเรื่องเอาราว
โอ้โอ้โอ้
อุ๊ย
เต็มหน้าไปดิ ขึ้นใหม่ครั้ง ขึ้นใหม่ครั้ง 2 3โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะเป็นไง เต็มคอหอยครับ
เออ
เต็มคอหอยปะ
เต็มเต็มเต็มเลย
คอหอยมอน
คอหอยฉันเนี่ย
โอเค ถือว่าเฮ้ย พอได้แล้ว วุ่นวุ่น โอ้ สวยครับ อ้าวไปไหนวะ
เจ็ด
โอ๊ย
โอ้
โอ้ยเชี่ยโดนได้ไงอ่ะ
ปล่อย3รอบไปเหรอ
งง
1 2มาเดี๋ยววะ เสยข้างอย่างเดียว เสยข้างอย่างเดียว เสยข้างอย่างเดียว
ไม่โดนอีกแล้ว
เออ
สวยครับผม
มือแล้วมือแล้ว
นี่ครับ ขึ้นแล้วครับ เอาต่อเลย damage โคตรกากเลย
ปีกแตก
เฮ้ยหลุดติดยายติดยายพังพืชพังพืช
กรุ๊ปอื่นกรุ๊ปอื่น
ไปต่อ
ไม่โดน ทิ้ง
ดีครับ
โอ้ย มันดูดพลังอีกอะ
เสยไปต่อ โดนหัวมั่งบอกว่าวะ โดนมั่งเปล่า
เปิดแผลเปิดแผลก่อนปึ๊บปึ๊บ
ถ้าเปิดแผลมันฮานะวะนี่ไง หนึ่งสอง ไปต่อไปต่อ กูชอบโลนี้มากเลย เดี๋ยวจัดการให้เลยตรงนี้ โอเคปะโอเคไหม
อ่า
โอเคพี่โอเค
ครับครับ
มีใครได้ยินไหมครับฮัลโหลฮัลโหลผม
ครับผม ได้ยิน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 พี่เอกเพิ่งมาเนี่ย
โอเคนึกว่าไมค์หลุด
เออ
ว่าไงครับว่าไงครับ
มันไม่ดูดตะกี้
พี่เอกเพิ่งมาเมื่อกี้
ว่าไงฮะ
ถ้ายามาถึงมันกุย
อันนี้เราตีอะไรต่อฮะ
ผ่านหน้าขวาครับ
หน้าขวาขวามันหรือขวาเราฮะ
ขวามันพี่
โอเค
ซ้ายจอซ้ายจอ
เอ้ย
อ๋อ come on man
เอ้ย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 
เอ้ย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 
เอ้ ย
เฮ้ยมีคนไปชั้นล่างแล้ววะ
โอ้ย โอ้ย
ไอ้ยา
ใครโดนอ่ะอ๋อกาย
ผมโดนอีกแล้วเหรอ
โอ
คำราม
้ยหยุดเห่าก่อนเถอะ โอ้ย
โอ้โห
ก็จะตบโดนไอ้หอกอุตส่าห์กดเคาน์เตอร์
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่โคตรไกลแล้วมันกัดบลูทูธพี่
กันบูทู <laughs> ตายไหม
ผมมีม็อกซี่
โอเค
ไปซะแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนเผาตาย
อ้าวมีม็อกซี่ เพิ่งบอกว่ามีม็อกซี่
ไอ้ม็อกซี่มันกันแต่มันไม่กันเผาอะ
กินให้ไม่ทัน
โอ
ดิมันกัน้ ตายรอบแรกเซ็งจัด
ย
กินไม่ทันเมื่อกี้ขอโทษเลย
โอ้ย
ผมกำลังจะลงไปล้างแค้นมันไม่ต้องห่วงพี่
โอ้ย
มันบลูทูธจริงนะเมื่อกี้จอผมแบบกับมันตำแหน่งคนละที่อยู่ดีมันดูดผมเข้าปากแบบระบบ เครื่องดูดฝุ่น
My God พอยังเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดินไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเดินไปไหนวะเฮ้ย
โอ้ยไม่โดน
เออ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 
โอ้แดก
ไอ้
โอ้โ
เอ้ย
ไอ้ยากู
ห
โอ
เพิ่งมา กรุณา รักษาชีวิตของท่านให้ปลอดภัยครับ
กามู อ้าว
เฮ้ย
โอเค หินก้อนนี้ยังว่าง
เดี๋ยวนะ
หลบหลบ
เดี๋ยวนะ
หลังหินหลังหิน
รีบรีบลุกรีบลุกรีบลุก
ทุกคนตื่นเต้น
เกือบละ ขออนุญาตเบิก ประกัน มาดิวะ
ฟิก
เล็งหัวเล็งหัวเล็ง
ต้นแพงเลง
เฮ้ย
หัวมานี่
พี่เอกโคตรโหดโคตรเทพ
กูมา
เฮ้ยโคตรโคตรไฟ
พี่เอกโคตรโหดโคตรเทพ
มาหนึ่งซ้ำ ปั้ม
เฮ้ยสวยจัดนี้
เออ
แล้วล้มตรงนี้แม่งโคตรมัน โคตรมัน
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 สมิดา
เออโคตรมัน
สมิดา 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 สมิดา
ไปไหนอ่ะ
สมิดา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไหน เฮ้ยแป๊บนึงนะ
ไวกว่าเดิมเยอะนะ
นี่ไง เอาอีก เอาอีก
อ๋อ
เอาอีกไง ตันเอาอีกไง
เออ
สมิ ดาไงสมิ ดาสมิ ดาสมิมาเซ
คือ
เฮ้ยเก่าจัด
มีมันเป็นกา
สมิมา ดา
โอ้ย
สมิมา โด โอ้ยโอ้โห โอ
โอ้ย้
ย ดีนะยังนอนอยู่อย่านะแป๊บหนึ่งนะอย่าพึ่งนะ
โอ
มันเป๋มัน้เป๋
ย
โอ้ย
นี่อ้าว
โอ้
โอ้ย โอ้ย จะร้องไห้กูอะ
เศร้าเหรอ
แม่ง หันอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยอย่างงับอย่างงับอย่างงับ
โอ้ โอ้ยโดนเหยียบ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 
เออ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ฮะเมื่อไหร่กูถาม
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เมื่อไหร่ก่อน 1 2 3เอ้ย ลงไป ลงไปมึงลงไปมึง
ซัดไปเลยครับซัดไปเลย
เอ้
ไม่สนแล้ว
ย เอ้ย เอ้
เรีย
ย เอ้ย เอ้ยไปไหน
โอ้เอ้ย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 
อะไรกัน อะไรกัน
หนีหนีหนี
ก้อนนี้ใกล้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 
กูขอไปไกลแล้วกัน ตรงนี้ใกล้กว่าแต่ไกลกว่าเอ้ยไกลแต่ใกล้กว่า
ใกล้แค่ไหนใกล้
ไกลแค่ไหนคือใกล้
มาดิวะไอ้ไก่
เฮ้ยมึงแตกได้แล้วไอ้ฝั่งเนี้ย
ไอ้ไก่
โอ้
โอ้ย ขยันระเบิดนะ
กูเพิ่งจะเปิดแผลมึงก็เอาอีกแล้วเหรอ
เมื่อไหร่จะแตกวะ อ๋อย
กูกิ้งไม่พัก
คนอะไรทะเลาะกับไก่
โดนหน่อยเฮ้ย Counter moment
โอ้ อร่อยเลย
โอ้โหเมื่อไหร่จะแทงโดนผมถามจริงๆเออ เออ ขาแตก
สวยครับ
ขาซ้ายต่อเลยครับ
เรียบร้อย
เน้นขาหน้าก่อนเลยพี่ โอ้ยมึงหมุนตัวทำไม
โอ้ย
<laughs> หมุนตัวเพื่ออะไรเนี่ย
ฉันเริ่มเวียนหัวกับมัน
ไอ้พลิ้วนี่ โอ้ยมันไม่ให้ผมเปิดแผลพี่
เอ้ย
นอนเลยนอนยาว
เปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
โอเคพี่งั้นผมตีเลยนะ
แต่เดี๋ยวก่อน
เออ
สวยครับ
โอ้มองไม่เห็น
กระเด็นเลยฮะ ลุงฮะ โอ้ย
ไอ้ยา
เอ้ย โดน เหมือนจะไม่ใช่มอน
โอ้ยโอ้ย
เออ
ไอ้ยา
เอาอีกแล้ว
โคตรแรง
ฮิ ลีลีลี
เหมือนจะสตันนะตอนเนี้ย
ลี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 โอ้ยสตันด้วย
อย่าให้ ถึงขั้นที่ว่ากูต้องใส่กันสตันเลยนะอืม
สองปักสองปัก
อยู่นิ่งๆดิ
ไก่โมโหไก่
หัว
สุดจะโมโห
มันขยันเดินจังวะพี่
เดินไม่หยุด
อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห
โอ้ ดอก
ว้า
เดิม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 ให้อยู่เดิมให้อยู่
คุณครับ โอ้
เฮ้ย
ยมาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ไกลจังอะ
อยู่ไหน หินอยู่ไหน
ไกลไปเปล่า พี่เบิร์ด รอผมด้วย
เร็ว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไกลชิบหายเลย
พี่เอกโอ้โห
มีคนซูเปอร์แมนได้ตะกี้
โอ้โห
ไกลมันไกลอ่ะ โอ้ข้าวมันไก่อ่ะ
ไม่น่าเชื่อนะ ถ้ามันไกล โอ้โหมึงนี่นะ
เฮ้ย เซิร์ฟหลุดเหรอ
โอ้ย
อี
เฮ้ยหลุดกันหมดเลย
เออไปไหนกันหมดวะ
แต่เราไม่หลุดนะ
ทำไมตามกูอ่ะ โอ้ยเออตายป่ะนี่ตายป่ะ
ไม่ตายพี่
โอ้ย
นิ่งๆทีละ
พอแล้ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวได้ยี
สวยเลย
ได้ไงวะ
เออ
อยู่ดี เออ
บ้องบ้อง บ้อง บ้อง
โอ้เออโดนบ้อง
อร่อยโดนบ้องใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคครับ
เฮ้ยย้ายแล้ว
ไอ้ยา
ย้ายไปชั้นสองเอ้ยชั้นสาม
สามชั้นสามชั้นสามชั้นสามแต่เหลือไม่ถึง5 นาทีแล้วพวกเราอะ Final Showdown ครับพี่ชาย เรามันบู๊สุดอยู่แล้วไม่เคยถอย เพื่อนเพื่อนเซิร์ฟหลุดกันเหรอพี่
ทึงดึงทึงดึงทึงดึง
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
เขาน่าจะเสร็จหมดแล้ว เหลือแต่เรา
เฮ้ย
อ๋อพี่ไม้ยังไม่เสร็จเหรอ
ยังเน้นขาเดิมนะ
ช้าไง โอ้ย แม่ง
ใครโอ้ยอะไร
หันคอ110 องศามา นี่
โอ้ shit
โอ้ my god
โอ้ที่แห่งนี้ PTSD
โอ้
เฮ้ย
พาร์ทบรูคพาร์ทบุ๊กเอาหัวแตกหมดหัวแตกหมด
สวยครับ
ไม่ใช่ขาเลย
Completely Broken ดีแล้วแหละหัวได้คะแนนเยอะ
แม่งเอ้ยกูซัดตั้งนานทำไมกูไม่ได้ลาดวะ โอ้ย
ขอโทษครับพี่ ผมมันเท่
ลาดทำไมเนี่ยกาย
เออ
อ้าวโดนแน่รอบเนี้ย
โอ้เอามึงยกขาทำไมอ่ะ
อยู่นิ่งๆโดนกูตัด ไม่โดน
ยาจะหมด
เอาขาก่อนขา เปิดแผลก่อน
เล็งใครอะเล็งกาย
เฮ้ย super critical อันนี้ตีเข้าหมดโคตรมัน แต่มันจะค่อนข้างรุนแรงหลาย step นะ ทำไปสอง อย่าทำอย่างนี้เลย ผมมึนแบบอยู่ดีๆก็ไม่เข้าใจ สับสนฮ่า ขอบคุณครับพี่ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออันนี้อยู่ก้อนเดียวกันพี่
เอ๋ เอ๋
เอานี้ก่อนเลย จอยเลิกสั่นแล้วปลอดภัย
อย่าเบียดอย่าเบียด
ก้อนก็สิวหนึ่ง หายด้วย
มันมีคนที่แบบว่า ผลักเพื่อนออกไปพี่
ผลัก
พี่เอกทำได้นะผลักเพื่อน
เออทุบอะทุบเพื่อนออก
เออ ทำได้แต่พี่ไม่ทำอ่ะพี่เป็นคนดี
อุ้ยดังอึก
เออ
จริงด้วยครับ
กาย อ๋อไม่ต้องละ
มันถอยหมดเวลาหมดเวลา
จะบอกให้กายลาก
มันไม่ไหวกับเรา
จะบอกให้กายลากไปตรงพื้นที่มีไฟ
alatreon มาล่ะไป
ก็คือเอกจะเอาค้อน
ที่ออนได้
ประจำไป
ครับผม
อ่ะลองดูลองดู
น่าลองดู
ขอนอนกันแล้วอยากอยู่ข้างบน
เฮ้ย
คือ
มันบังคับอยู่ข้างล่าง
ก็เดี๋ยวนอนไงนอนไปอยู่ข้างบนนอนแล้วไปอยู่ข้างบน
โอ้ทำไมพี่เบิร์ดนำหน้า
โอ้โห เออโห
พี่เบิร์ดอย่างโป๊
โอ้โห
แล้วกล้ามอกมา
เลยอ่ะ
เออโป๊เกิน
เลยโอ้โห
โป๊มากพี่ไม่ใส่เสื้อหน่อยเออ
ดู
ติดเหลืองแล้วนี่
ไม่เย็นเหรอ
ติดเหลืองแล้วนี่
มันร้อนมันร้อน
มันติดเหลืองนะ
ก็มันร้อนน่ะ ขอถอดเสื้อก่อน
โหเกิน
โอ้ย
นี่มันหนังแนว torture porn นี่หว่า
ปอนด้วยนะ
พี่ล็อกรีปอน
เรียก เรียกบาลีที่สุด Same energy with ไอตัด
โคตรเท่เลยโอ้โห หน้ามันคนโปรตุเกส
แม่งเลยถ้าไม่มีไก่ภาพกู
เหมือนลีออนแบบใส่พระไทยปะหรือไง
ทำไมพี่เบิร์ดเป็นพระเอกวะ
ลีออง
พี่เบิร์ดสร้าง quest เหรอ
หัวห้องเหรอ หัวห้องได้ซีนนี้เหรอ
มันดู ไม่มันดูเหมือนเก่งๆวะพี่
ใช่
ไม่เก่งอ่ะ
ไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่ง
เกงมันกากเว้ย
ธรรมดาผมว่า
เอาแม่งก๊อปเนกิกันเต้ตัวนี้ไม่เก่งหรอกทั้งนั้นอะ
มันเก่งกว่าเกจากการนิดเดียวอ่ะ
ไอ้เชี่ยเหมือนไก่งวงเลยว่ะ
หรือนี่คือที่เขาเรียกกันว่าไก่ดำเหรอ
ไก่ดำคุโรบุตะปะ
อันนั้นหมูพี่
ก็แพ้
เฮ้ยมึงธาตุอะไรเนี่ย
มันมีทุกธาตุ
หางมันใหญ่เหมือนหมาน้ำผมเลยอะ
อ๋อไก่จตุรธาตุ
เอาว่า
กาจตุรไทย
จตุรเตอร์กี้อันเนี้ย
โดนกูโดนกูตัวนี้โดนแน่ skip ได้อ๋อโอเคโทษที
อุ้ย
อ้าว
これが alatreon か。
alatreon
凄まじい力を秘めている。
เฮ้ยมึงไฟฟ้ามาเลยเหรอ
この力を抑え込まない絶滅の恐れがある。
มาดิวะ เอ้ย
ทำไมลีน่ากับ skill มันทำผมนึกถึง
属性武器で攻撃すれば
เบลวะพี่
alatreon の力を抑えられそうです。
Curse you Bell
属性の属性効果無効です。
โอ้
これでは alatreon の力を抑えられません。
ระวังนะไฟมันร้อนนะ
奴を観察して
ครับพี่
有効な属性を探り出すんだ。
นี่ไงครับนี่ไงครับ นี่ไงครับ
奴を観察すれば有効な属性がわかるはず。
หลบ
ระวัง
ไม่เท่าไหร่ป่ะไม่เท่าไหร่ป่ะ
ได้ ผ้าคลุม
โอ้ยโอ้ย
ผ้าคลุมหมดแล้วเจอ
ไม่เท่าไหร่ป่ะ
ผ้าคลุมหมดแล้วเจอความจริงที่โหดร้ายพี่ชายแม่งตีแรงชิบหายเลย
ไม่เท่าไหร่ป่ะ ผ้าคลุมหมดเร็วจังวะ
นั่นเด็ก
เอ๊ะเหมือนเพิ่งใส่ป่ะเมื่อกี้
เหมือน
ละลายหมดแล้วเลย
มึงสวมไปนะ
เอ๊ะ
โอ้ย ยโอ้ยโอ้ย โอ้
ระวัง
ยไม่โดน
นี่ไง
โอ้ บล็อกแม่งทุกอันเลย
เออ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
โอ้ยไปไหนวะ
สายฟ้าสายฟ้า
โอ้ยอ่ะ
เออ เออ
อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้
โดนดราก้อนเลสว่ะแป๊บนึงนะพี่
โอ้ เฮียแม่ง
เฮ้ยถุยอะไรอะมึงถุยอะไรของมึงวะน่ะ
โอ้โห มันรุดมันราดน้ำมันมันราดน้ำมันก่อนแล้วมันก็เอานั้นใส่
เนี่ย หมอนี่เล่นเป็นจัด
แม่งทอดไข่ดาว
อันแน่ ลงมานี่ดิ
ลงมา
เออแหลมครับแหลมครับ
เออ
มาครับ
เน้นที่หัว
300ไปดิ
ค้อนใครมันโดนหัวกู
ดอกละ 300ไปดิ เอ๊ะ
ตื่นเต้นเล่นตอนนี้แล้วตื่นเต้นตลอด
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นต่อขึ้นต่อ
ตื่นเต้น สวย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 จัด
มันล้มไหมล้มไหมล้มไหมอันนี้ล้มไหม
ล้ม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 
เดี๋ยวรอสติ๊กกี้
ยัง
หมาย
หัว
เออ
ถึงว่าเดี๋ยวล้มแน่
เออ มันดื้อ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 
เฮ้ยลงมาดิลงมาดิ
อย่าดื้อดิ มันดื้อเกินโอ้โหดื้อจนกูหมด
เฮ้ยมันดื้อจัดมันดื้อจัด
แม่งดื้อมาก
เอามันไม่หล่นเหรอพี่ชิบหาย
ไม่หล่นมันดื้อเกิน
เอาไม่หล่น ไอเราก็รอโถ
มันโยกไม่หยุดเลย
ดีผมไม่รับดาบเมื่อกี้ไม่งั้นโดนฟรี
โอ้ย
เฮ้ยลงมาแล้ว
โอ้ย โอ้ย เลิกโขกดิ
โอ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วร้อนร้อน
อ้าย
โอ้ย
ยา นี่มันดูร้อนมากเลย
ร้อนมาก ร้อนมาก
เฮ้ยควงหัวควงอะไรอ่ะ
Something happening shifting element มันเปลี่ยนท่า
เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยน
角が、
อ้อ
まさか
เบรกเขาครับเบรกเขา
角が属性制御の役割を。
ต้องเบรกเขา
รับเรื่องรับเรื่องรับเรื่องไอ้ยา
เฮ้ยอะไรหล่นน่ะเกือบทีเพื่อเก็บ
ชิบหายละเออ
หนึ่ง
เออ
สอง นี่สองทีเป็นตัวบวก
เฮ้ยลบเตรียมตัวลบ
อะไรอ่ะ
กระโดดหลบไง แม่งโดนครึ่งหลอดคืออะไรวะ เอ้ย
โอ
ตาแด้งตาแดง
ย
แบบเงียบหน่อย
โอ้ย
โอ้ย้
โอ ยโดนอาบน้ำ
โอ้ย
อยู่ที่พื้นบ้างเฮ้ย
น้ำอัดแรงมากเลย
ไ
โอ้ยทีเดียว
ม็อกซี่ทำงาน
ป
หมด
ม็อกซี่ทำงานแต่ผมมึนต่อพี่โอเค รับเรื่อง
อ้าว
สวัสดี
มาส่งเห
เซิร์
ครับพี่
รอ
ฟแหลก
เลิฟแหลกครับ
อุ้ย
เอาใหม่
แบบงง
โอ้ยเชี่ย อุ้ย โอ้ติดเหนื่อยว่ะไอ้โอ้โห หายนอน
เปิดกูกินอะไรเนี่ย เฮ้ยพี่เบิร์ด
น้ำมันลื่น
พี่เบิร์ดยังไงพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดยังไงพี่
ไม่ดึงความสนใจให้หน่อย
อุ้ย อุ้ย
สนใจแล้วมันสนใจแล้ว
พอ หมด
ได้เอามูเบอรี่มา
เฮ้ย
สามทีเหรอรอบนี้อ๋อมีต้องล่ากอีกทีหนึ่งทำไมมันแถมวะ นับมูฟไม่ช่วยอะไรกับคนอย่างเธออ้าวกูนอนพ่นไปเลยไม่โดน
ไม่ล้มเลยว่ะ
เฮ้ยเฮียด้วย
โอ้โห โฉบเลย
โอ้
ท่าเยอะเกินเราอะ
ว้าว อยากให้คุณล้มจังเราจะต้องตีขาแล้วล่ะผมว่า
ขาหน้า โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
ลาก่อนครับทุกคน
What is
โอเค
หนาวเหมือนจะหนาวปะ
อะไรนะ อะไรนะพี่
Get your healing item ready
ขอ
โอเค
ผมปักฮิว
ยินดีที่ได้ร่วมรบ
อ้าว ต้องทำยังไงเฟสนี้ต้องปักฮิวปะ
อ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ
<laughs>
เมื่อกี้มันบอกว่าให้เตรียม
เราตี
item healing item ไหนวะ
ใช่
ใช่ใช่คือ เราอะตีธาตุมันไม่ถึง
อ๋อ
อ่า
คือบังคับต้องตีถึงถ้าไม่ถึงก็คือบังคับตายแบบนี้
ใช่
อ๋อโอเคพี่
ถ้า damage ธาตุถึงอะมันจะหงายท้อง
แล้วเราต้อง อ๋อ
แล้วก็เราไปตีเข่ามาให้แตก
ส่วนเขาเนี่ยเขาที่เราต้องเบรกอะเพื่อไม่ให้มันเปลี่ยนธาตุไปเป็น
เขา
ธาตุน้ำแข็ง เพราะเราเอาอาวุธน้ำแข็งไปไง
อ๋อเพราะถ้าสมมติมันเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งเราจะตีไม่เข้าแล้วถ้างั้นจริงๆมันควรเอาธาตุเดียวกันไปแล้วก็พอสก่อนจะเข้า phase นั้นจะได้แบบจี้ damage ธาตุนี้ไปเลยอะไรอย่างงี้ป่ะพี่
จริงๆอะเราเอาธาตุไหนก็ได้แต่ damage น้ำแข็งมันเข้าเยอะสุด
อ่า
เออแต่ถ้าจะเอาน้ำแข็งไปก็ต้องเบรกเขาด้วย
อืม
แต่ถ้าจะไม่เบรกเขาเลยก็เอาธาตุอื่นไปก็ได้อย่างธาตุมังกรธาตุอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะเข้าน้อยหน่อย
อืม
ไม่เบรกเขาก็น่าจะ
พอย
เบรก
เบรก
เบรกแดน
เบรกไอ้พวกไม่ใช่หางอะไรพวกนี้ว่าตรง เกาะตรงหางก็น่าจะมีปะ ใช่ปะ
หางไม่มีมีแต่เขา
อ๋อไม่มีนะโอเค
<laughs> เออ